ของแจกของอะไรเหมือนเดิมครับผม
เรียกว่าใครพลาดปีที่แล้วปีนี้นะคะ เป็นปีที่ส่งเสริมสุขภาพดี สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอง
เข้าเลยเข้าเลย โอเคค่ะหนึ่งสองสามแล้วนะคะหนึ่ง
นี้สำคัญสำหรับทุกท่านค่ะ เป็น คิว อาร์ code สำหรับที่จะสแกนว่าท่านได้รับรางวัลแรกเดินเข้ามา ห้าเก้า ค่ะ
ครับผมเดินขึ้นมาเลยครับ เดินขึ้นมาเลยครับ ส่วนตากล้องบางเขาไม่เป็นไรครับ ให้เป็นหน้าที่ของ
ขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยขอบคุณทุกท่านครับ
นะครับของโรงเรียนเทศบาลท่าโขงหนึ่ง พี่น้องคณะกรรมการชุมชนนะครับพี่น้องชาวท่า ชาวท่าโขงของเรา เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าบางท่านนะครับอาจจะออกกำลังกายอยู่แล้วสำหรับ มนุษย์ นะครับเพราะฉะนั้นเทศบาลเมืองท่าโขง ก็ได้จัดกิจกรรมนี้นะจะเห็นได้ว่านะครับคลองสวยน้ำใส ปราศจากผักตบชวานะครับภูมิ
ไม่มา
ยิ้มสู้ค่ะยิ้มสู้นะคะ
ยิ้มสู้เลยค่ะตอนนี้ก็กำลังแพนภาพไปหาทุกท่านเลย
ท่านรองนายกกระซิบมาว่าแจกริบแดงไปแล้ว สี่พัน กว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยววิ่งก็มีเหงื่อ
สี่ สาม สอง
เฮ้ยน้องมันวิ่งเนี่ยเดินทำไมอ่ะ แค่เดินก็เต็มแล้ว วิ่งเหรอ ตรงไหนเดี๋ยวมีเส้นทางมีเส้นทาง เลี้ยวขวา
แน่นอนนะคุณคุณ ค่ะเป็น New พี บี ไหมคะ
คนที่สองมาแล้ว
ใช้เวลาไป สิบเจ็ดนาทีครับ
โอ้โห New พี บี จริงๆค่ะ New พี
เก่งมาก
บีนะคะ คนที่สองค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ
เชิญครับเชิญเลยครับเชิญเลย
ค่ะ น่าจะเป็น New พี บี ของนักวิ่งเหมือนกันนะคะ
การประกอบอาชีพต่างๆอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้เนื่องจาก เป็นปีที่ พระบาทสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนี่ยนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเสด็จสวรรคตนะเรามีการจัดทำพิธี ถวายอาลัย ครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับสำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรม ก้าวที่ดีก้าวที่แข็งแรงก้าวไปด้วยกันกับท่าโขง Run for Life ซีซั่นสองเนี่ยนะครับปีนี้เป็นการ จัดครั้งที่สองของเทศบาลเมืองท่าโขงซึ่งวัตถุประสงค์เนี่ยเราต้องการ เห็นสุขภาพของพี่น้องประชาชน ชาวท่าโขงเนี่ยมีสุขภาพพลามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงเพราะฉะนั้นเราคิดว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนอกจากการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์การพักผ่อนที่เพียงพอเพราะฉะนั้น